สวัสดีค่ะ เดียนะคะ ทีม Solution จาก SME Jump นะคะ Google Ads นะคะ หรือที่ปกติเนี่ยคนจะเข้าใจว่าคือ Search Ad อย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Google Ads เนี่ยมีโฆษณาหลากหลายรูปแบบนะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์การทำการตลาดยุคใหม่ให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ ประเภทของ Google Ads นะคะ มีหลากหลายประเภทมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเลือกมา ห้า ประเภทหลักๆ เท่านั้นนะคะ หนึ่ง นะคะ Search Ad โฆษณาค้นหา โฆษณาตัวนี้เนี่ยจะใช้คีย์เวิร์ดเป็นปัจจัยสำคัญในการทำโฆษณาเลยนะคะ ซึ่งโฆษณาจะแสดงก็ต่อเมื่อมีคนค้นหาคีย์เวิร์ดนั้นๆ และจะเสียเงินก็ต่อเมื่อมีคนคลิกที่โฆษณาค่ะ สอง Display Ads นะคะ โฆษณาแสดงผล โฆษณาที่แสดงบนเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรกับ Google นะคะ ซึ่งสามารถแสดงได้หลากหลายอุปกรณ์ และยังแสดงได้ทั้งแบบข้อความแบบภาพนิ่ง หรือแบบวิดีโอด้วยนะคะ สาม Video Ads นะคะ โฆษณารูปแบบวิดีโอ ที่แสดงก่อนหรือระหว่างที่เรากำลังรับชมวิดีโอบน YouTube อยู่นะคะ มีทั้งแบบกดข้ามได้และกดข้ามไม่ได้ค่ะ สี่ Shopping Ads นะคะ หรือ Google Shopping เป็นโฆษณาสินค้าตัวนี้จะเหมาะสำหรับธุรกิจ e-commerce โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งสามารถใส่ได้ทั้งรูปภาพ ราคาและรายละเอียดของสินค้า และตัวนี้จะปรากฏที่ผลการค้นหาของ Google เมื่อมีผู้ใช้เนี่ยค้นหาสินค้าที่เกี่ยวข้องค่ะ ห้า App Promotion โฆษณาที่จะช่วยโปรโมทแอปพลิเคชันของคุณนะคะ ไปแสดงทั้งบน YouTube Gmail Play Store App Store หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะคะ และไปแสดงได้ทั้งแบบภาพนิ่ง วิดีโอ หรือข้อความ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ยผ่านโฆษณาได้ทันทีอีกด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก SME Jump แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ